คุณรู้ไหมคะว่าการทำธุรกิจออนไลน์นั้นมันมีอยู่3เลเวลด้วยกันนะคะเลเวลที่1ค่ะก็คือว่าการที่เรานะคะจะเน้นการขายสินค้าอย่างเดียวค่ะ การขายสินค้าอย่างเดียวเนี่ยแน่นอนเลย คุณเน้นการยิง ad ได้เลยนะอันเนี้ยนะคะเป็นสินค้าที่ไม่มีคู่แข่งค่ะ อันนี้คุณเต็มที่เลยนะคะ กับอันที่2ค่ะเป็นการเน้นการขายสินค้าบวกรีวิวค่ะ ในกรณีแบบนี้นะคะ เราสามารถยิง ad ได้นะคะแล้วก็เน้นการรีวิวเพราะว่าถ้าสินค้าของเราเนี่ยมันมีคู่แข่งเยอะเนี่ยมันจำเป็นค่ะที่เราจะต้องค่ะมีการรีวิวค่ะจากผู้ที่ใช้จริงว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรนะคะ และที่สำคัญค่ะตัวนี้ค่ะ เราอาจจะต้องหาเรียกว่า คุณประโยชน์หรือ innovation ใหม่ๆ เข้ามาในสินค้าเรามากขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่ 3 ค่ะ เป็นการทำธุรกิจนะคะ บนออนไลน์แบบชนะขาดลอยเลยค่ะ นั่นคือการที่เรานะคะทำ personal branding ค่ะ การทำ personal branding เนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาแต่มันเกิดความยั่งยืนค่ะ การทำ personal branding ค่ะ มันอาจจะเหมือนกับใช้เวลาแต่มันยั่งยืนกว่าเพราะสมัยนี้ค่ะ พฤติกรรมของผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนไปนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำ personal branding นะคะ สมัยนี้นี่มีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะคะ สิ่งที่ 1 ค่ะนั่นคือนะคะ 80%ค่ะ คุณจะต้องออกมาให้ความรู้ค่ะ ความรู้สิ่งที่คุณรู้นั้นสามารถแก้ปัญหาให้ใครอะไรได้บ้างค่ะ และจากนั้นค่ะอยู่ที่ประมาณ 15%ค่ะ คือรีวิวค่ะ ใครที่ใช้สินค้าคุณที่ใช้บริการคุณใช้แล้วเขาดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ จากนั้น 5%ค่ะ เป็นการขายค่ะ หรือการโปรโมชั่นค่ะ คุณสามารถพูดถึงงานขายแล้วก็โปรโมชั่นในสิ่งที่คุณทำอยู่ค่ะ สังเกตไหมว่าการขายนั้นเป็นเพียง 5%ค่ะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าถ้า 5%นี้นะคะ เปรียบกับประชากรในประเทศไทยค่ะ มี 70 ล้านคน 5%คือ 3 3 ล้าน5น่ะ แล้วคูณจำนวนเงินสินค้ากำไรที่คุณขายไป let's say นะคะ อยู่ที่ 10 บาท เห็นไหมว่าเดือนหนึ่งนี้คุณได้เงินหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเรากลับมานะคะในการสร้าง personal branding ค่ะ ที่จะทำให้แบรนด์ของคุณยั่งยืนนะคะ แล้วใครนะคะที่ปรารถนาค่ะ อยากจะได้ข้อมูลเด็ดๆทางลัดนะคะ ให้คุณติดตามค่ะในเพจค่ะ CoachSarahRich ค่ะ เปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะ แล้วพบกันนะคะ